นันธรรมยังสรพันเยนะพุทธมังคลคาถาโยปนามาเต สัมพุทโธ ติปะทังเสโท นิตินโนเจวมาชิเม โกนทานโย ปุปภาหิจา อาคานเยจากาตโป สารีปุโตจะทากิเน หรติเยอุปาลิจา ปาชิเมปิจานันโท พยาเพจาควัมปติ โมคคัลลาโนจาอุตาเร อิตาเนปิจาลาหุโล อิเมโขมังคลาพุทธา สัพเพอิทาปฏิทิตา วันทิตาเตจะอัมเหหิสกการเรหิจะปุจิตา เอเตสังอนุภาเวนะสัพพโสติภวันตุโน อิเจวะมาจันตนามาตนายังนามาสมาโน รัตนาตยังยังปุญญาภิตันทังวิปุลังอาลาทังตัสสานุภาเว นาตันตรายโย